ต้อนรับทุกท่านเปิดประตูแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ เดินบนถนนแห่งการเรียนรู้สู่รั้วแดงขาวของโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งของเราค่ะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 84 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายลิขิตหาคุ้มคลัง ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ นายชัยยุทธแสงโสม นางวรพันธ์แก้วตา นางอุไรวรรณจันรอง นางมริวรรณศรีปัตตา นางวัชรพลพรหมชาติ นางสาวไพรินทร์จันรอง นางสาวธัญลักษณ์จันกง นายแกะโกมล
ค่ะสำหรับการบริหารงานของโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งนะคะก็จะจำแนกเป็น 5 ด้านตามแบบประเมินดังนี้นะคะด้านที่1นะคะโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งบริหารงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสามารถผดุงคุณภาพการศึกษาให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรมดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะซึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของเรานะคะก็จะมีดังนี้นะคะอันแรกจะเป็นรางวัลธงเกียรติยศนะคะผลการสอบ NT บรรลุเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนะคะอันที่2เป็นรางวัลเด็กดีศรีมุกดาหารเด็กหญิงอมรรัตน์โคตมังค่ะ3นะคะผ่านการประเมินโรงเรียนนำร่องนะคะเพื่อรับตราพระราชทานนะคะโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะอันนี้จะเป็นรางวัลสถานศึกษาการจัดกิจกรรมทักษะภาษาอังกฤษดีเด่นนะคะและโรงเรียนของเรานะคะก็จะมีโครงการหลักๆอยู่2โครงการนะคะเป็นโครงการสำหรับนักเรียนยากจนพิเศษนะคะโครงการแรกก็คือโครงการฝึกทักษะอาชีพการเลี้ยงไก่พันไข่นะคะก็ผลผลิตส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอาหารกลางวันนะคะที่เหลือก็จะส่งขายนะคะถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งนะคะแผงละ80 บาทนะคะผลผลิตจากโรงเรียนเรานะคะโครงการที่2เป็นโครงการฝึกทักษะอาชีพการทำข้าวเกรียบฟักทองมันม่วงนะคะซึ่งวิทยากรในการสอนนักเรียนของเรานี่นะคะจะเป็นคุณครูในโรงเรียนเองนะคะก็จะสอนตั้งแต่การปั้นแป้งนะคะการนวดแป้งนะคะตลอดจนการนำไปตากแห้งนะคะแล้วก็การบรรจุใส่ถุงนะคะพร้อมจำหน่ายในชุมชนนะคะซึ่งถุงนี้นะคะที่เห็นจะเป็นถุง1กิโลกรัมนะคะขายในราคาถุงละ100 บาทนะคะสนใจติดต่อล่วงหน้าได้นะคะ1อาทิตย์นะคะเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ ส่วนนี้จะเป็นกิจกรรมกับชุมชนในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ เป็นกิจกรรมการต่อต้านทุจริตนะคะ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านสมานนะคะ จันรอง ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาวัดประดิษฐารามนะคะ โรงเรียนบ้านที่บ้านโคกเหนือนะคะ กิจกรรมรณรงค์ไข้เลือดออกนะร่วมกับรพสต บ้านโคกนะคะ กับอสมหมู่ 1 หมู่ 2 แล้วก็หมู่ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ เพื่อวางแผนการพัฒนาสถานศึกษานะคะ ต่อไปด้านที่2นะคะ การบริหารจัดการเรียนรู้นะคะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งเนี่ยจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามหลักสูตรนะคะ มีการจัดแหล่งเรียนรู้นะคะ การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ ด้านที่3นะคะ เป็นการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษานะคะ สถานศึกษาบริหารงานตามยุทธศาสตร์แนวทาง แล้วก็ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ตลอดจนนโยบายอันเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนนะคะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มุ่งสู่ Thailand 4.0 นะคะ ลดเวลาเรียนแล้วก็จะมีกิจกรรมการพับใบเตย การทำพานบายสี การทำดอกไม้นะคะ การทำน้ำยาฆ่าเหานะคะ เป็นต้นนะคะ อันนี้จะเป็นการปรับปรุงป้ายโรงเรียนนะคะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ทำเสร็จไปนะคะ แล้วก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนนะคะ ทำรั้วทั้งสองด้านนะคะสองข้างนะคะ ประตูนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงสวนหย่อมนะคะ มีสวนหย่อมทางเข้าหน้าโรงเรียน แล้วก็หน้าอาคารขอนะคะ ซึ่งให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ ของโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งนะคะ ส่วนในการบริหารงานงบประมาณนะคะ สถานศึกษาเนี่ยได้ดำเนินตามแผนนะคะ ทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์ครบถ้วนสามารถตรวจสอบได้นะคะ ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองนะคะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งพัฒนาบุคลากรในทุกๆด้านนะคะ ส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษาเอง แล้วก็มีการมอบหมายภารกิจหน้าที่อย่างเหมาะสม ถูกคนถูกงานนะคะ แล้วก็มีการจัดสวัสดิการนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในโรงเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นการขับเคลื่อนนะคะ ประชุมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา 5M Model นะคะ อันนี้ล่าสุดเลยประชุมการจัดทำฐานข้อมูลโรงเรียนสุจริตนะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็นี้นะคะบุคลากรโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งเนี่ยได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจนบรรลุเป้าหมายนะคะ ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะ บ้านห้วยลำโมง ผอ.ชลินทรบุตรดีวงศ์ค่ะ เพิ่งเลี้ยงส่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับด้านสุดท้ายนะคะ การบริหารงานอื่นๆนะคะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งมีการวางแผนโครงการกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ โดยแกนนำผู้อำนวยการเนี่ยค่ะทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่องนะคะ จนได้รับความร่วมมือนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพด้วยความเต็มใจเป็นอย่างดีนะคะ และทีนี้เราก็มีการรายงานผลนะคะ รายงานผลการดำเนินการกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ ทางเว็บไซต์ของโรงเรียนทาง เพจ Facebook นะคะแล้วก็ทางไลน์กลุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นไลน์กลุ่มนะคะ ตอนประชุมผู้ปกครองแต่ละครั้งนะคะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งจะแจกเอกสารนะคะ เป็น QR code นะคะ อนุบาลจนถึงป.6 นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอนุบาลนะคะ แต่ละวันแต่ละวันทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ คุณครูอนุบาลก็จะส่งขึ้นไปนะคะ ส่งขึ้นไปที่ไลน์กลุ่มอนุบาลให้ผู้ปกครองนะคะ ทางบ้านได้รับทราบว่าวันนี้บุตรหลานเรียนอะไรนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจดหมายข่าวนะคะ จดหมายข่าวของโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งออกตามวาระนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น Facebook ของโรงเรียนนะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งสทปมุกดาหารนะคะ ก็จะเจอนะคะ Facebook โรงเรียนนะคะ ค่ะ แล้วก็จากการดำเนินงานนะคะที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะทำให้ชุมชนเชื่อมั่นว่าเมื่อบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งแล้วนะคะ บุตรหลานจะได้รับการพัฒนาตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ ที่กำหนดไว้อย่างทุกด้านนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าสถานศึกษาแห่งนี้ โรงเรียนบ้านโคกหนึ่งแห่งนี้นะคะ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างแท้จริงค่ะ